สุดท้ายวันนี้ก็ได้มาถึงครับทุกคนเป็นวันดีอัครฤกษ์นะฮะนี่ผมเก็บดองไว้47ผมไม่เติมเลยเซิร์ฟนี้ผมไม่เติมเลย40 รอบกูต้องได้แน่นอนตัวนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้เลย นะซึ่งมันมีวิธีอัญเชิญอยู่วิธีอัญเชิญของมันก็ ไปดูหลายเจ้าแล้วเขาบอกเจ้านี้ดี
ขออนุญาต ต้อง ต้องเพลงนี้ว่ะ3 4เฮ้ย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  อภินิหารเจ้าแม่กวนอิมว่ะ
บอกเลยวิถีนี้นี่สุดยอดจริงๆวิธีนี้เลย กูบอกเลยยังไงก็ต้องได้ครับมาเปิด อ่ะเซิร์ฟปลอมก่อน เน่ สีม่วง เปิดมาธนูโห เกมารอบต่อไปดีเชื่อผม1,000,000%ดู มาโลแรก ยังไม่ออก เฮ้ยมันต้องดีดิ เพลงอะ บอกเลย บอกเลยถ้าผมได้นี่คือแบบโอ้โหสนุกอะ เอาเลย ฟิว ไม่ได้ แป๊บนะแป๊บนะ มัน จะเชื่อในโชคชะตาอีกปะวะเพื่อน จะเชื่อในโชคชะตาอีกปะ เอาอีกไหม เฮ้ยต้องเอาแล้วแหละเขาบอกว่าหลายเจ้าเลยเปิดเพลงนี้ปุ๊บได้แน่นอน1,000,000%โอ้โห เอาใหม่ <laughs> เปิดอีก ปิ้ว โห ไอ้เหี้ย รอบนี้ส้นตีนมาก เราสุดท้าย ต้องออกละ มาดิ ยัง ยัง ยังอีก เนี่ยมาแล้ว ออกแล้วเว้ย ออกมาแล้ว อย่างนี้ดิโอ้โห บอกแล้ว ของมันดีจริง บอกแล้วของมันดี เนี่ย เก็บรอบใหม่ ไปสุ่มอีกอันหนึ่งก็ได้เราไม่ต้องเก็บเราไม่ต้องสุ่มนี้แล้วเราเอานี้ก็พอ เห็นปะโอ้ย ว้าว เห็นปะ โอ้โหบอกเลย เห็นชัดชัดชัดเจนนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยว artifact หรืออะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยหา กูบอกแล้วกูพอใจแล้วแค่นี้กูพอใจแล้วกูจริงๆออกปุ๊บกูพอใจแล้วอะ โอเค โห สุดท้ายข้าก็มีแล้วปู ปุ้ม ฮ่าฮ่า หล่อเท่จริงๆ